โอ้ หลังนี่ใส่ดันกันเลยพี่น้อง ตัวเจ้าของบ่ เอา เดี๋ยวตั้งกระคุดีๆ ก่อน มันสิขวม ปึ๊บ ห้ามออกนะ ลุ้นกันครับผม ใส่ดันบ่คักเลยหลังนี่ ดินก็แก่นๆ เลยพี่น้อง ก็ตั้งไว้ซื่อ จึ้งจึ้ง โอ้ หนักอยู่ ไม่ต้องรุ่นนี้ ต้องรุ่นนี้ครับผม ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ บ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับผม เป็นเดือนแล้วพี่น้อง บ่ว่างเลยครับ เอา มื้อนี้พาพี่น้องออกหากับแกล้มจักหน่อยครับผม เนื่องจากฝนตกแล้วครับ พาพี่น้องมายามปลาไหลครับผม ใส่ไว้มื้อวานนี่แหละครับ ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าฟ้ามันฮ้องครับมื้อวานนี่ ใส่ไปนี่หกหลังครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งครับ เหยื่อก็จะเป็นบักหอยกับอีกะปูครับผม แต่ว่าหลังใดใส่หยังแน่บุ จำบ่ได้หรอกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยยกเบิ่งก็รู้ เดี๋ยวมีเหยื่อนี่มาลองให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับ เอาไปแล้ว กระดูก ไอ้ต้มขาหมูครับผม ต้มยำแหละ เดี๋ยวเอามาใส่เบิ่งครับ มันสิเข้าปะ หลังแรกแหกหมานเนาะ ปึ๊บ เข้าฤดูกาลแล้วพี่น้อง เข้าหน้าฝนแล้วครับ จึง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  เอา หลังแรกก็หมานแล้วครับผม หลังนี้เป็นเหยื่ออีกะปูเนาะครับเนาะนี่ แมงอีเต่ากินจนหล่อนเบิด ผมก็สิเทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปอีก เดี๋ยวสิยับไปใส่ฝั่งทางพุ่นละ เดี๋ยวจะเอาอีกะปูออกครับ เดี๋ยวกระดูกหมูใส่เนาะ ออกมา ไป ลงไปนำกันเบิดนะ เอา เดี๋ยวขอใส่ไว้นะครับ เอากระดูกหมูใส่เลย ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ยับออกจากหม่องเก่าหน่อยหนึ่งครับ เนาะ ดำๆ ไป ลุ้นต่อไปครับ เอาอีจูพร้อมส่งครับผม ช่วงนี้บ่ต้องรอคิวครับ แต่ว่าเดือนหน้านี่บ่รู้ บ่รับรองครับ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว มันก็อาจจะ คนอาจจะต่อกันอยู่ โอ้ รอดลวดน้ำ บ่มีใส่ดันเนี่ยบ่ อันนี้ก็เป็นสระตะโดนแล้วล่ะพี่น้อง สระเก่าสระแก่แล้วล่ะ มันก็มีคนมาหาใส่บั้งลันดูกัน โอ้ หลังนี่ใส่ดันกันเลยพี่น้อง ตัวเจ้าของบ่ เอา เดี๋ยวตั้งกระคุดีๆ ก่อน มันสิขวม ฟึบ ห้ามออกนะ ลุ้นกันครับผม ใส่ดันบ่คักเลยหลังนี่ ดินก็แก่นๆ ได้พี่น้อง ก็ตั้งไว้ซื่อ ตึ้งตึ้ง โอ้ หนักอยู่ ไม่ต้องรุ่นนี้ ต้องรุ่นนี้ครับผม พี่ ที่ใส่ถังมันอยู่ออกบ่ล่ะเนี่ย เดี๋ยวมันออกอยู่เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวพยายามหลังต่อไปครับผม โอ้ย โอ้ย เอา หันเด้อ ห้ามออก ตุ้มหลังละ 100 ครับผม หลังละ 110 บาทเนาะ รวมค่าส่งแล้วครับ มีแต่โอนนะครับ บ่มีเก็บปลายทางครับผม ใส่ละ นี่หลังหนึ่งครับ สานี่ใส่เหยื่อปลาบ่ได้หรอกครับ เพราะว่าตัวแล่นมันหลาย ตั้งแต่ผมใส่เบ็ดปลาไหลไว้ มันก็ดึงออกเบิด ตึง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  มิดอิ่มซิม เอา เดี๋ยวค่อยมาใส่ครับ เดี๋ยวยามไปก่อน เหลืออีกจักหลังล่ะ เหลืออีกสามหลังครับ หลังนี้อยู่แก่แล้ว เป็นตะคือเด้ คันหลังใดอยู่มุม ฝนก็รินได้ครับนี่ แต่ว่าเริ่มเซาแล้วล่ะ ตึงตึง อันนี้หนักครับผม สองครับผม แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ นี่เป็นกะปูครับ กะปูเขาดีแต่ว่า สองครับผม หลังนี้ บุบ สี่แต้มแล้ว แม่งอยู่เต่าน้อยหลายอีหลีวะ บ่เอาดอกครับ เอา ไว้นี่ เดี๋ยวกลับมาใส่ครับ ไป เหลืออีกสองหลังครับ นี่หลังหนึ่ง ใส่บ่ไกลกันหรอกครับ จุ่มไปเลย คือบน เบาๆ ตึ้ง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  อันนี้บักหอย บ่ถืก เอา ไปจั่งซั่นล่ะ หลังสุดท้าย อยู่ไสล่ะ พู้น ตั้งโตงโมงอยู่เดินตื่นพี่น้อง ฮอยหนูมันมาขุดกินฮากบัวไหมล่ะ บัวบ่ห่างเอา ฮอยหนูมันขุดกิน จนว่าเหง้าบัวตาย หลังสุดท้ายว่าจั่งใด แก้ก่อน <laughs> ใส่ไปตื่นบด โอ้ย มีแต่แมงอีเต่าครับผม ไป เดี๋ยวไปสรุปยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย้ายไปใส่ฝั่งพุ้นดอกหลังนี่บ่คือ ใส่ทางพุ้นดีกว่า ใส่ไว้แล้วครับผม เดี๋ยวไปเทตัวใหญ่ครับนี่ ถ้าได้เทอยู่ อันหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวหลังนี่เดี๋ยวไปใส่ฟากหลังแรกครับ เดี๋ยวเทปลาไหลออกก่อน ฝั่งกับสั้นๆ เลยพี่น้อง ชึบ อยู่ไม่อยู่ มันมีใบไม้หลายครับ ไปดูดอกวะล่ะ ดูโดนพอกันครับผม หมาน เดี๋ยวไปต้ม <laughs> มาจีจ้ะ โอ้ย มา บุ๊บ ใหญ่เติบอยู่ครับ ประมาณ 4-5 ขีดเนาะ นี่บักหอยครับ ตัวใหญ่ เขา กะปูบักหอยกับพอๆ กันแหละครับ เรื่องดักปลาไหล เสียดรถเก่งๆ บ่ได้ซักดอก <laughs> เมียซักให้ เอา คลิปนี้ครับ สั้นๆ ครับผม ใส่แค่หกหลัง เพราะว่าฝนมันบ่ทันแฮงปานใดพี่น้อง ต้องให้น้ำมันขึ้นนำสระ นำร่องที่ว่ามันแห้งแล้วเนาะ นั่นแหละครับ ไม่ ก็แต่หมูปลาไหลหลังนี้ เดี๋ยวเจอกันครับผม รออีก ให้ฝนแห้งก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สนใจตุ้มก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 082 867 7504 ครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับผม อีสานเขียวเท่านั้นของแท้ ตุ้มสวยๆ ครับผม รับประกันงาหักงาพัง ส่งเคลมให้ฟรีครับ เพราะว่ามันยากอยู่ดอก จั่งกล้ารับประกัน ส่วนมากมันบ่ค่อยหักดอกครับ ผมใส่มานี่ปี 2 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว พ้ออยู่แค่สองเทื่อครับผม มันเป็นปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่มุดเข้าไปแล้วมันเข้าบ่สุดครับ มันถอยเนาะ มันอยู่คา อยู่ข้างมันนี่ มันเจ็ดงางะออกมา แต่ว่าก็บ่เสียหายครับ เฮาเอามืองะคืนเข้าไป ใส่ได้คือเก่าครับผม ไป คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ถ้าผู้ใดมักสายไหลเนาะ เดี๋ยวนี้บัดนี้สิเริ่มเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆแล้วครับผม บางคนก็ถามหาว่าไปไสบุเป็นเดือนว่าซั่นว่า มันบ่ค่อยมีแนวหากินครับมันแล้ง ก็เพราะว่าฝนตกมานี่แหละ สี่แต้ม สวยๆ ปึ๊บ นี่เต่ากับหลายสานี่แต่มันตัวบ่ใหญ่ครับ ไป อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกการติดตามนะพี่น้อง ที่มีเวลาก่อนก็ว่าสวัสดีครับผม ท่อหนา 8.5 ครับพี่น้อง หนาเติบหนาสุดแล้ว